สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Game Pass นะครับที่กำลังหาวิธีการเปลี่ยนธีมของตัว Game Pass ของตัวเองนะในหน้าโปรไฟล์ของตัวเองแบบนี้นะทางด้านหลังเนี่ยครับที่เป็นรูปตัว X เนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเปิดเจ้าตัว Game Pass เข้ามาที่หน้านี้แบบเดียวกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดไปที่ทางมุมซ้ายมือด้านบนนะที่เป็นชื่อโปรไฟล์ของเรานะครับตรงนี้กดไปได้เลย แล้วก็ไปที่เมนู View Profile นะครับเมนูแรกที่เป็นไอคอนรูปคนตรงนี้ครับผม จากนั้นในส่วนของปุ่ม Customize Profile นะครับปุ่มแรกตรงที่ลูกศรชี้ให้เรากดลงไปได้เลย ตรงนี้ก็คือธีมทั้งหมดนะครับที่ทางตัว Game Pass เขาเตรียมไว้ให้นะเพื่อนๆสามารถกดจิ้มลงไปดูได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วลองดูสังเกตทางด้านหลังนะครับสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราได้จิ้มนะครับ ตรงนี้เราก็ลองจิ้มเลือกดูได้เลยครับผมว่าเราต้องการให้ตัวโปรไฟล์ของเราเนี่ยออกมาเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขยายหน้าต่างใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะได้เห็นมากขึ้น เมื่อได้อันที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างเช่นตัวอย่างผมจะเอาเป็นอันนี้นะเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมากดที่ปุ่มเซฟตรงนี้ครับผมตรงที่ลูกศรชี้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตัวโปรไฟล์หรือว่าตัวธีมของเรานะครับ background ก็จะถูกเปลี่ยนไปตามที่เพื่อนๆเลือกเลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ